สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาชมเจ้ารีโวหัวเดี่ยวครับ สองจุดแปด ครับ ลำนี้ก็มาจัดเซตใหม่ครับ มาจัดเป็นยก สองจุดห้า นิ้วครับ จัดแบบ full option เลยครับตัวนี้ รีโว สองจุดแปด หัวเดี่ยวครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ มาดูครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ จัดเป็นกันชนหน้านะครับ กันชนหน้านี้ก็เป็นแบบไม่มีเขานะครับ ตัวนี้ก็ยอดฮิตครับ หน้าแบบโหดๆกันเลยครับ ตอนนี้กำลังประกอบนะครับ กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายนี่ก็เลือกเป็นแบบทรงแยกครับ มีโอบข้างครับชุดอัพช่วงล่างก็เลือกใช้เป็นโช้ค Profender นะครับ แล้วก็ปีกนกซัน ปีกนกปรับองศาของซันนะครับ ก่อนปรับองศาด้านหลังก็ สองนิ้ว สอง สองจุดห้า นิ้วนะครับ ก่อนปรับองศา ตอนนี้ก็กำลังประกอบอยู่ครับ จะไม่ได้เห็นอะไรมากมาย ล้อที่เลือกใช้ก็เป็นล้อเลนโชแม็กนะครับ ตัวนี้ลบศูนย์กำลังสวยรัดกับยางฮันคุก ฮันคุกดอกใหม่นะครับ เอ็ม ที ทู นะครับ ตัวนี้ ดอกใหม่ล่าสุดครับของฮันครุกครับ เป็นเบอร์ สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก นะครับ ตัวนี้ ดอกสวยเลยทีเดียวครับ นิ่มๆ ลุยสบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานประกอบยังไงโป่งล้อก็เพิ่งเสร็จครับ ใส่เพิ่งเสร็จ โป่งล้อมเข้ารูปฮะ โป่งล้อหน้าหลังกำลังสวย ด้านนี้ครับ นี่ครับกำลังงามครับ ตัวนี้ก็จะมารับกับกันชนที่เราจะใส่พอดีนะครับ จะมารับกับกันชนพอดีครับ โช้คกำลังประกอบนะครับ นี่ช่างโรเบิร์ตฮะ
สวัสดีครับ
นะฮะ นี่ฮะ กำลังจะประกอบนะครับ โป่งล้อกำลังติดตั้งนะครับนี่ครับวิธีการติดตั้งโป่งล้อนะครับนี่ฮะกำลังติดตั้งปึ๊บเสร็จแล้ว นี่ ติดตั้งโป่งก็ต้องมี แบบติดกาวก็ต้องใช้กาวเป็นกาวสองหน้ามากับ ซึ่งมาติดกับตัวตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ติดกาวสองหน้าแล้วก็ ใช้ความร้อนเพิ่มนะครับ ไม่งั้นจะหลุดล่อนได้ง่ายนะครับ ที่เพื่อนๆไปติดมาก็ เทคนิคนิดๆหน่อยๆก็ เล่าสู่กันฟัง เสร็จเรียบร้อยครับโป่งล้อ ขนาดไม่ใหญ่มากกำลังดียางระดับประมาณสองหกห้าก็กำลังสวยนะครับ ดู นี่ครับ โช้คเดิมนะครับตัวนี้ โช้คเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านนู้นครับกำลังประกอบ จะมืดไปนิดนึงนะครับ เป็นโช้ค monotube หน้าหลังนะครับด้านหน้าจะเป็น strut เกลียวนะครับ ของ Profender ฮะ monotube นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนใกล้เสร็จกันอีกทีครับ ด้านหลังเราก็กำลังจะ ถอดใส่ก้อนปรับองศา โดย ช่างโจ้รูปหล่อนะฮะ รอสักครู่นะครับคันนี้ เป็นเจ้ารีโวหัวเดี่ยว สองจุดแปด ครับใหม่ล่าสุด ของเราก็จะมีมากมายนะครับเรื่องของแต่งของแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ เป็นกันชนหน้ากันชนหลัง roll bar บันไดข้างนะครับ มีอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ออฟโรดสไตล์ cross นะครับ รถกระบะ หรือจะเป็นงานอัพช่วงล่างนะครับก็ ลองมาเลือกมาชมดูครับ มาต่ออีกคันหนึ่งครับ ลำนี้ก็ ของ ลูกค้าขาประจำครับมาใส่โป่งล้อนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลัง รอโป่งอยู่แป๊บหนึ่งฮะ เป็น Ford Ranger สองจุดสอง ตัวนี้ก็มาตกแต่งเพิ่มเติมเปลี่ยนกันชนท้ายด้วยนะครับ เปลี่ยนกันชนท้ายตัวนี้ราคาประหยัดครับไม่แพงครับ ช่วงนี้กำลังลดราคานะครับกันชนทรงนี้นะครับ สวยๆ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้ ตกแต่งเพิ่มเติม บ่งล้อกำลังจะติดตั้งนะครับเดี๋ยวดู สีแดงแรงฤทธิ์ทีเดียวฮะ นี่ครับกำลังติดตั้งโป่งล้อนะ รอสักครู่ครับ เจ้ารีโวหัวเดี่ยว สองจุดแปด นะครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยวผม ตอนเสร็จเดี๋ยวให้ดูทรงเลยอีกทีครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียนะครับติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ อยู่ระหว่างขาเข้านะครับออกจากอยุธยาหันหน้าเข้ากรุงเทพครับ อยู่ริมถนนใหญ่เลยครับเพื่อนๆพี่ๆผ่านไปผ่านมาก็แวะชมสินค้า ก่อนตัดสินใจนะครับก็ลองแวะมาจิบกาแฟ ดื่มน้ำเย็นครับ รอสักครู่ครับลำนี้